เต้ยจรินทร์พรโบกมือลาช่อง 3 ผันตัวเป็นอิสระ พร้อมกับเผยสาเหตุไม่อยู่ต่อ เรียกได้ว่าทำเอาช็อกเมื่อนางเอกสาวร่างเล็กเต้ยจรินทร์พรตัดสินใจโบกมือลาไม่ต่อสัญญาช่อง 3 แล้ว หลังอยู่มาเกือบ 10 ปี โดยล่าสุดค่ะเต้ยจรินทร์พรได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดสินใจไม่ต่อสัญญาด้านเต้ยจรินทร์พรกล่าวว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วใช้เวลาการตัดสินใจอยู่พักใหญ่สัญญาหมดตั้งแต่ก่อนมาตาลดาจะออนแอร์แล้วสาเหตุที่ตัดสินใจโบกมือลาช่อง 3 เต้ยจรินทร์พรกล่าวว่าเราอยู่กับตัวเองเยอะมากแล้วก็ได้คำตอบว่าเราอยากที่จะลองให้ตัวเองได้ร่วมงานกับทุกๆที่หลากหลายมากขึ้นขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง 3 ทุกท่านที่ให้ความเอ็นดูเรามาโดยตลอดผู้ใหญ่มียื้อให้อยู่บ้างตอนแรกๆเราก็หนีไปเที่ยวคนเดียวเลยอยากคุยกับตัวเองส่วนเพื่อนๆในแก๊งก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรใครมากก็คือมาบอกตอนนี้เลยค่ะตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะจ้างได้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ